การตามรักษาจิต อันตรายแค่ไหนก็ผ่านได้ ถ้าเราควบคุมจิตรักษาจิตเราได้ พระโพธิสัตว์มีความมุ่งมั่นตั้งมั่น มีความซื่อตรง ไม่ติดในรูป รสกลิ่นเสียง ก็จะผ่านป่าที่มีอันตรายได้ ทั้งป่าคือมนุษย์คือตอนอยู่ในวัง และป่าอันเป็นทิพย์ บ่วงอันเป็นทิพย์ที่อยู่ในป่า ห้าสิบโยชน์ อมนุษยกันดารนั้น สุดท้ายก็ได้ครองเมือง บุคคลพึงมีสติตามรักษาจิตในทิศที่ไม่เคยไป ทิศที่ไม่เคยไป นั่นก็คือพระนิพพาน ถ้าเราจะไปพระนิพพานก็ต้องตามรักษาจิต ทิศเหนือทิศใต้ออกตกนี่ไปกันหมดแล้วใช่ไหมไปกันบ่อยแล้ว ก็พึงมีสติตามรักษาจิต ทั้งทิศที่เคยไปและทิศที่ไม่เคยไป คือพระนิพพาน ก็ต้องตามรักษาจิตจึงจะไปได้ ดังนั้นบุคคลใดมีสติตามรักษาจิตตามรู้จิตควบคุมจิตอยู่เหมือนในช่างศร ดัดลูกศรให้ตรง เขาก็จะพ้นบ่วงของมารไปสู่ความสำเร็จได้ วันนี้ทำหมวดจิตเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แม้เป็นอยู่ขณะนี้ก็ไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง ไม่ยึดติด ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในวัตถุสิ่งของ ทีนี้คำว่ารูปนี่มีสองอย่าง หนึ่ง รูปที่มีใจครอง และรูปที่ไม่มีใจครอง รูปที่มีใจครองมีดวงจิตมีวิญญาณก็คือมนุษย์นี่ ที่เราหลงกันทุกวันนี้เนี่ย ไปฆ่าไปอะไรไปโลภไปโกรธไปหลงนี่คือหลงในรูปนะ ถ้าเราแยกออกรูปนี่ไม่ไม่รู้เรื่องนะนี่ เป็นธาตุ แต่นามธรรมข้างในน่ะทำให้เราแสดงออกกิริยาต่างๆ เย้ายวนต่างๆ และอีกหนึ่งอย่างคือรูปที่ไม่มีใจครอง คือทรัพย์สมบัติต่างๆ เงินทองข้าวของ นั่นก็เป็นเหตุให้เราลุ่มหลงได้เช่นเดียวกัน อริยสาวกมีได้ และต้องมีด้วยเพราะเราทำทานเอาไว้ มันต้องเกิดทรัพย์ แต่ทรัพย์นั้นจะเป็นประโยชน์แก่ตัวเขาเองในการสร้างบารมี จะเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่น ครอบครัวชุมชนที่เขาอยู่ และจะเป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา แต่ถึงจะมีทรัพย์มาก ถ้าไม่มีปัญญา ถ้าไม่มีธรรมะ ทรัพย์นั้นก็ไม่เกิดประโยชน์แก่ตัวเขา คือไม่รู้จักไปทานบารมีไปสร้างบารมีไปจาคะ ก็จะเป็นโทษกับตัวเขาอีก มัวเมาลุ่มหลง และไม่เกิดประโยชน์แก่ชุมชนที่เขาอยู่ญาติพี่น้อง ไม่เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติหรือพุทธศาสนาเลย ดังนั้นบุคคลถ้าไม่มีปัญญาแม้มีทรัพย์ก็ไม่สามารถรักษาได้ เราจะได้เห็นข่าวใช่ไหม ที่ถูกหวยเยอะๆ สุดท้ายก็ครอบครัวพังทลาย แตกแยก หาความสำเร็จไม่ได้ เสียผู้เสียคนไปหลงตัวเอง แต่บุคคลผู้มีปัญญาแม้มีทรัพย์น้อย เขาก็จะสามารถรักษาได้และทรัพย์ก็จะเพิ่มทวีคูณมากขึ้นทั้งภายนอกทั้งภายในทางโลกเขาก็จะไปหาตามสุจริตหน้าที่การงานเกื้อกูลภายในก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ดังนั้นปัญญา คือทรัพย์อันประเสริฐคือแม่เหล็กอันใหญ่ที่จะดูดทรัพย์ทั้งภายนอกโภคทรัพย์โลกียทรัพย์ทั้งภายในอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้น บุคคลพึงสั่งสมปัญญา วันนี้ทั้งหมวดจิตทั้งหมวดปัญญาหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งด้วยความเมตตาด้วยความห่วงใยพุทธบริษัททั้งหลาย ทำบุญทำกุศลไหว้พระสุนมาก็มากแล้ว ใส่ใจก็คือใส่ใจตัวเองดูใจตัวเองรักษาจิตของตัวเราเอง บรรดาสิ่งที่มีค่าจิตที่มีค่าสูงสุดที่สุดแล้ว ถ้าเราสามารถเจรไนจิตดวงนี้ได้เราจะได้ไปถึงพระนิพพานเลยทีเดียว แต่ถ้าจิตดวงนี้เจรไนไม่ได้แม้จะมีทรัพย์มากมีเงินมีทองมากลุ่มหลงจิตดวงนี้ก็จะตกต่ำ ไปสู่อบายภูมิซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดทุนอย่างยิ่ง ดังนั้น อริยสาวกทั้งหลายพึงมีสติมีปัญญาบริหารทรัพย์ด้วยดีรักในพุทธศาสนาตามดูจิตเฝ้ารักษาจิตทำให้ได้อย่างพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ ทำได้แล้วที่พระคุณเจ้าถึงแล้วทุกประการเทอญ เป็นยังไงบ้างมาพูดมาคุยกันมีคำถามไหม พระอาจารย์ชอบทั้งสองสูตร ทั้งบุรุษที่ถือหม้อน้ำที่เสมอปากขอบ ไปดูมหรสพเนี่ยจิตมันจะปรุงไปก่อนแล้ว มันจะเพลิดเพลินมันจะเผลอตรงนี้ต้องหกล้มต้องกระเพื่อมแหละใช่ไหม แต่เขาไม่สนใจเลยเพราะความตายรู้แล้วว่าเพชฌฆาตถือดาบอยู่ข้างหลัง บุรุษผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะตั้งใจสำรวมระวังหม้อน้ำนั้นทุกย่างก้าว ท้ายเขาก็ไปถึงจุดหมายโดยที่ไม่โดนฆ่า แต่ปุถุชนทั้งหลาย ล้มตั้งแต่ก้าวแรกแล้ว กลัวสั่นไม่ใช่อยากไปดูนางฟ้อนรำแบบกลัวบุรุษข้างหลังที่ก็จะฟัน แต่พระโพธิสัตว์นิ่ง ไม่ส่งไปไม่กลัวตัวนี้แต่จะมีสติ ดูรู้ และในผู้รู้นั้นก็มีความนิ่งอยู่ ปัจจุบัน ถ้าเข้าฌานลึกก็อาจจะเผลอทำให้หกได้เพราะมันจะขาดผู้รู้ใช่ไหม ถ้าอยู่หยาบๆไม่เจริญสติก็ไม่สามารถควบคุมได้ดังนั้นจะมีสติที่พอดี คือถ้าเราเกร็งเนี่ยมันก็จะหกนะแต่ถ้าเราปล่อยก็เหมือนเดิมไม่เกร็งมากไม่หกมากอยู่ปัจจุบันสบายๆเบาเบิกบานเนี่ยนะประคองแบบ สายกลางไปเรื่อยๆไม่ซีเรียส ไม่เครียด ถ้าเครียดก็จะมีอาการเกร็งแล้วก็หกล้ม ผู้มีสติอยู่กับปัจจุบันดำเนินชีวิต มองทุกอย่างให้เป็นขำขันและผันให้เป็นธรรมะสามารถเปลี่ยนสภาพได้หมดเขาจะลบลบลบมา ลบนี่คือเครื่องหมายแบบนี้ เราจะให้ หนึ่งก็คือ เราจะบวกให้หนึ่งเป็นเครื่องหมายอะไรเป็นบวกแล้วใช่ไหม คนอื่นจะมาลบเรามาว่ามาตำหนิ เราเนี่ยไม่ลบตัวเองบุคคลที่มีความสุขเขาจะมีความสุขในทุกๆที่ไม่ใช่เฉพาะที่วัด ที่ไปทำบุญที่วัดไปนั่งวิปัสสนาพระคุณเจ้าก็เช่นเดียวกันแม้แต่ออกจากวัดทุกที่ที่ก้าวขาไปเรียกว่าธรรมยาตราคือธรรมะที่ตราตรึงใจเขาจะมีความสุขใจและพร้อมจะมอบความสุขให้กับทุกๆคนในทุกๆที่ เบาใจเบิกบานแต่บุคคลผู้มีความทุกข์ แม้เห็นสิ่งที่ดีที่สุดปรากฏเบื้องหน้าเขาก็ยังมองผิดมองเป็นทุกข์อยู่ดีเพราะใจเขาเป็นทุกข์ จึงมีแต่คำตำหนิตีต้องกับผู้ที่ปฏิบัติดีหรือไม่ดีก็ตามเพราะใจเขาไม่มีดี น่าสงสารนะคนที่ตำหนิตีต้องบุคคลอื่นเนี่ย คือใจเขาเป็นทุกข์ มีสิ่งใดในใจเขาจะพูดที่ทำออกมาใช่ไหม หทัยศีลวาจาใจกับวาจามันจะเชื่อมโยงกัน แล้วก็เชื่อมโยงมาที่กายคือสายตาสายตาหลอกกันไม่ได้ ถึงคุณจะยิ้มแค่ไหนถ้าใจเป็นทุกข์ตามันก็แววเศร้า แต่ถึงแม้ยิ้มนั่งเฉยๆคุณมีความสุขตาก็ฉายแวว ดังนั้น บุคคลพึงทำตนให้เป็นสุข โดยเฉพาะลูกของพระศาสดา ถึงจะบวชในบวชเก่าก็แล้วแต่ถ้ายังมีความทุกข์อยู่ก็ไม่เรียกว่าเป็นลูกของพระศาสดา แม้จะบวชตั้งร้อยพรรษา ดังนั้นถ้าอยากเป็นลูกของพระพุทธองค์อย่าทำตนให้เป็นทุกข์นะจงทำตนให้เป็นสุขทุกเวลา หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ถ้าเราทุกข์หนึ่งนาทีก็สูญเสียความสุขไปแล้วหนึ่งนาทีใช่ไหมทั้งที่โอกาสมีเท่ากัน ดังนั้น บุคคลที่ตำหนิติต้องผู้อื่นน่าสงสารที่สุด แม้เราจะทำถูกเขาก็มองผิดเพราะใจเขาผิดจึงมีแต่คำผิดผิดมีแต่คำลบให้กับคนอื่นเพราะเขาลบตัวเขาเองแล้วดังนั้นถ้าเจอคนประเภทนี้มาลบตัวเรา เราก็ จงให้บวกกับเขา ได้ผลแล้วและถ้าเขาบวกมาให้เราชื่นชมเราเพียงนิดๆไม่ต้องรับตรงๆก็เป็นเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายคูณ เราก็ได้ผลเป็นทวีคูณใช่ไหม คูณตัวเองเพิ่มขึ้นเป็นทวีเขาบวกมาเราก็คูณให้เขาลบมาเราก็บวกให้ ขออย่างเดียวคืออย่าลบตัวเอง ถ้าลบตัวเองเราก็จะไปลบคนอื่นเหมือนที่คนอื่นเขาลบมาให้เราดังนั้นจงบวกตัวเองทุกค่ำคืนด้วยการคิดดีพูดดีทำดีไหว้พระสวดมนต์สนทนาธรรมสั่งสมสุตตะ หากมีใครบวกมาเราก็ไม่เผลอยินดีพอใจ เราจะคูณให้เขาได้ผลเป็นทวีคือต่อยอดให้ซึ่งกันและกันให้ได้มีความเจริญถึงองค์พระศาสดาทุกประการเทอญ บุคคลที่มีความสุขเขาจะมีความสุขในทุกๆที่ไม่ใช่เฉพาะที่วัด ที่ไปทำบุญที่วัดไปนั่งวิปัสสนาพระคุณเจ้าก็เช่นเดียวกัน แม้แต่ออกจากวัดทุกที่ที่ก้าวขาไปเรียกว่าธรรมยาตราคือธรรมะที่ตราตรึงใจเขาจะมีความสุขใจและพร้อมจะมอบความสุขให้กับทุกๆคนในทุกๆที่ เบาใจเบิกบานแต่บุคคลผู้มีความทุกข์ แม้เห็นสิ่งที่ดีที่สุดปรากฏเบื้องหน้าเขาก็ยังมองผิดมองเป็นทุกข์อยู่ดีเพราะใจเขาเป็นทุกข์ จึงมีแต่คำตำหนิตีต้องกับผู้ที่ปฏิบัติดีหรือไม่ดีก็ตามเพราะใจเขาไม่มีดี น่าสงสารนะคนที่ตำหนิตีต้องบุคคลอื่นเนี่ย คือใจเขาเป็นทุกข์ มีสิ่งใดในใจเขาจะพูดคิดทำออกมาใช่ไหม หทัยศีลวาจาใจกับวาจามันจะเชื่อมโยงกัน แล้วก็เชื่อมโยงมาที่กายคือสายตาสายตาหลอกกันไม่ได้ ถึงคุณจะยิ้มแค่ไหนถ้าใจเป็นทุกข์ตามันก็แววเศร้า แต่ถึงแม้ยิ้มนั่งเฉยๆคุณมีความสุขตาก็ฉายแวว ดังนั้น บุคคลพึงทำตนให้เป็นสุข โดยเฉพาะลูกของพระศาสดา ถึงจะบวชในบวชเก่าก็แล้วแต่ถ้ายังมีความทุกข์อยู่ก็ไม่เรียกว่าเป็นลูกของพระศาสดาแม้จะบวชตั้งร้อยพรรษา ดังนั้นถ้าอยากเป็นลูกของพระพุทธองค์อย่าทำตนให้เป็นทุกข์นะจงทำตนให้เป็นสุขทุกเวลา หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ถ้าเราทุกข์หนึ่งนาทีก็สูญเสียความสุขไปแล้วหนึ่งนาทีใช่ไหมทั้งที่โอกาสมีเท่ากัน ดังนั้น บุคคลที่ตำหนิติต้องผู้อื่นน่าสงสารที่สุด แม้เราจะทำถูกเขาก็มองผิดเพราะใจเขาผิดจึงมีแต่คำผิดผิดมีแต่คำลบให้กับคนอื่นเพราะเขาลบตัวเขาเองแล้วดังนั้นถ้าเจอคนประเภทนี้มาลบตัวเรา เราก็ จงให้บวกกับเขา ได้ผลแล้วและถ้าเขาบวกมาให้เราชื่นชมเราเพียงนิดๆไม่ต้องรับตรงๆก็เป็นเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายคูณ เราก็ได้ผลเป็นทวีคูณใช่ไหม คูณตัวเองเพิ่มขึ้นเป็นทวีเขาบวกมาเราก็คูณให้เขาลบมาเราก็บวกให้ ขออย่างเดียวคืออย่าลบตัวเอง ถ้าลบตัวเองเราก็จะไปลบคนอื่นเหมือนที่คนอื่นเขาลบมาให้เราดังนั้นจงบวกตัวเองทุกค่ำคืนด้วยการคิดดีพูดดีทำดีไหว้พระสวดมนต์สนทนาธรรมสั่งสมสุตตะ หากมีใครบวกมาเราก็ไม่เผลอยินดีพอใจ เราจะคูณให้เขาได้ผลเป็นทวีคือต่อยอดให้ซึ่งกันและกันให้ได้มีความเจริญถึงองค์พระศาสดาทุกประการเทอญ วันนี้เป็นธรรมะง่ายๆเป็นธรรมะเรียบง่ายสำเร็จรูปมาให้ทีเดียว การรักษาจิตสำคัญมาก พระโพธิสัตว์ผ่านป่านางยักษินีได้เพราะการรักษาจิตอาวุธที่สำคัญคือสติ ไม่ส่งจิตออกนอกนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเนี่ยที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้บอกกล่าว เหตุให้เกิดทุกข์ก็ไม่มีอันตรายก็ไม่มี แต่ผู้ติดตามทั้งห้า ตายตั้งแต่ ก้าวแรกแล้วใช่ไหม อันดับแรกคือรูปเพราะมันเห็นได้ด้วยตาหยาบไงมันหลงได้ง่ายกว่า ทั้งหมดเลยเนี่ย ดังนั้นเมื่อเราเห็นเนี่ยอย่าส่งจิตออกไปในสิ่งที่เห็นให้อยู่กับผู้รู้ ให้อยู่กับผู้เห็น สิ่งนั้นก็ไม่สามารถผูกมัดเราได้ไม่ว่าจะเป็นรูปที่น่ากลัว คำว่าติดนี่ไม่ใช่เฉพาะชอบใจนะ อาการที่เกลียดที่ผลักออกที่โทสะก็เรียกว่าติดคือติดในความโกรธ ติดในความไม่ชอบกับติดในความชอบ ดังนั้นคำว่าทางสายกลางเนี่ยเมื่อตาเห็นรูปจะสวยหรือไม่สวยก็แล้วแต่ สักแต่ว่าเห็นแล้วก็มาอยู่ตรงกลาง มารก็ฆ่าไม่ได้ เพราะทางสายกลางนี้เป็นทางสายเอก ที่องค์พระศาสดาทรงแสดงให้เราทั้งหลายเดิน ดังนั้นขอให้พุทธบริษัททั้งหลายจงเดินทางสายกลางอย่างมั่นคงถึงองค์พระศาสดาทุกประการเถิด อย่าพึงส่งจิตออกตระหนักมากขึ้น แล้วก็จะควบคุมจิตได้ แล้วก็จะเห็นอานิสงส์เกิดในทันทีเลย ไม่ต้องรอพระคุณเจ้าให้พร อันนี้คืออานิสงส์การปฏิบัติเราสามารถสัมผัสได้ และเมื่อเรามีกรรมฐานเราจะเห็นโทษของจิตที่ส่งออกทีนี้ คนทั้งหลายที่เป็นเรื่องเป็นราวกันนี่จิตส่งออกทั้งนั้นเลย อยู่ภายใต้กิเลสผูกมัด เป็นทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุดมีแต่สร้างกรรมไปเรื่อยถ้าเรา ควบคุมจิตได้นะไม่ส่งจิตออกไปรักษาจิตเป็นสุขยิ่งนักโทษภัยก็ไม่เกิด เจริญทางโลกเจริญทางธรรม ด้วยการเจริญสติดูกายดูจิต ควบคุมจิตอยู่ ทำจิตให้ตรง มั่นคงมุ่งมั่นตั้งมั่น คำว่า โอชุปฏิปโนนี่คือปฏิบัติตรงคือจิตเนี่ยจิตตรง ด้วยสัจจะ ตรงต่อทางพระนิพพานไม่พานตนเองไม่พานคนอื่น ตรงในความซื่อสัตย์ในความมั่นคงตรงในความดีหน้าที่การงานที่เป็น สุจริตการงาน ตรงทางโลกตรงทางธรรม ก็จะละเอียดละเอียดไปเรื่อยฝึกจิตควบคุมจิตให้ตรงเหมือนนายช่างดัดลูกศร ลูกศรก็มาจากไม้ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ก็คือกอกิเลสเรามีความเพียรไปตัด ไปตัดน้ำตัดอะไรออกกว่าจะมาเหลากว่าจะมาดัดพอได้ลูกศรที่ตรงแล้วก็ได้ตลอดไปนี่ดีตลอดไปนี่จะช้างอะไรก็ยิงอะไรก็แม่น จิตก็เหมือนกันอาจจะฝึกยากแต่ถ้าฝึกได้แล้วจะมีสุขมากเลยตลอดกาลนานเลยดังนั้นทุกบุญทุกกุศลที่เราทำนี่น้อมเข้าสู่การฝึกจิตการดูจิตควบคุมจิตบุญนั้นก็จะเป็นเครื่องหนุนนำให้เราควบคุมจิตได้แล้วก็จะพ้นบ่วงของมารได้ โทษของการที่ส่งจิตออกนอกจะเป็นการไปเพิ่มราคะโทสะโมหะ ลำพังที่เราสั่งสมมาก็มากอยู่แล้วการที่ส่งจิตออกไปนอกคือไปไปรับเอาเชื้อแห่งไวรัสเชื้อแห่งกิเลสให้เพิ่มมากขึ้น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  ลำพังที่เราสำรวมจิตนี่เมื่อสำรวมได้ก็ต้องมาละสิ่งที่เราสั่งสมมาอีกนะ ให้เบาบางจางคลายไป ด้วยการเจริญสติปัฏฐานด้วยการภาวนาดังนั้นโทษของการส่งจิตออกนอกคือไปสั่งสมกิเลสพอกพูนให้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะประกอบด้วยทุกข์สิ้นกาลนานหาความเจริญไม่ได้ เพราะจิตธรรมชาติของจิตที่ออกไปเขาจะวิ่งไปหาราคะโทสะโมหะเขาคุ้นชินเขาเคยชินในสิ่งนั้น ดังนั้นพระศาสดาจึงให้ให้ฝึกให้ควบคุมให้เอากายนี้เป็นถ้ำ ให้เอาจิตไว้ที่กายซ่อนไว้ในถ้ำนี้ จิตนี้เกิดดับไว ไม่มีตัวเคลื่อนไหวเร็วเบาไปมาไวพระศาสดาให้ใช้กายนี่เป็นเครื่องฝึก ดังนั้นกิริยาที่ให้รู้สึกที่กายดูกายนี่คือให้ดึงจิตอยู่ที่นี่ แม้แต่อานาปานสตินี่เอาไว้ที่ลมนี่ก็เพื่อให้จิตมาที่กาย เมื่อเดินจงกรมกำหนดสติที่กายนี่ก็มาอยู่ที่กายแล้ว เหมือนบุรุษดูปากหม้อแต่ถ้าส่งออกเมื่อไหร่แล้ว ธรรมชาติของเขาจะไปสั่งสมสิ่งที่เป็นอกุศลที่เป็นกิเลสในสิ่งที่เขาคุ้นชินและก็คุ้นเคย มีแต่โทษทั้งนั้นและโลก ก็มีแต่เครื่องล่อ โลกมนุษย์นี่ หรือโลกอันเป็นทิพย์ก็เป็นบ่วงให้ติดอีก นะพรหมโลกก็เป็นฌานที่ยาวนานอีกนะดังนั้นควรเอาจิตนี่มาอยู่ที่กายมาฝึกมาชำระก็จะไม่ติดบ่วงที่เป็นบ่วงดิบคือโลกมนุษย์บ่วงที่เป็นทิพย์ก็คือสวรรค์พรหมโลกก็จะมีการชำระแล้วก็จะไปถึงพระนิพพาน อนุโมทนา ผู้ปฏิบัติที่เห็นภายในวัฏฏะแล้ว โทษของกิเลสได้เห็นแล้ว ยังมีการสำรวมจิตไม่ให้ไปติดในภพภูมิแม้ภพน้อยภพใหญ่อันนี้คือความละเอียด คือไม่ยินดีในการเกิดคือเห็นโทษภายในวัฏฏะสงสาร ซึ่งน้อยคนจะเห็น ส่วนมากยังมีความยินดีเพลิดเพลินลุ่มหลงมัวเมา แม้จะมีบุญมากทำบุญมาก ก็เชื่อว่ายังประกอบด้วยทุกข์อยู่ยังมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ยังเสี่ยงกับอบายภูมิอยู่แต่ถ้าผู้ปฏิบัติ ได้มีความละเอียด ก็จะเห็นภายในวัฏฏะสงสารนี่แหละคือคำว่าภิกษุ คือผู้เห็นภายในวัฏฏะสงสารเป็นวัฏฏะที่เวียนวนที่น่าสงสารที่สุดดังนั้นพระคุณเจ้าพระอริยเจ้าก็จะพิจารณา โทษตรงนี้อีกคือโทษในขันธ์ห้า โทษในภพภูมิต่างๆแล้วก็เป็นภาพรวมเลย ภูมิสามสิบเอ็ดนี้วัฏฏะสงสารนี้ไม่มีสิ่งใดที่เป็นสุขเลย นอกจากพระนิพพานเขาก็จะละ กิเลสละโทษตรงนี้เพียรเข้าตามรอยองค์พระศาสดาอนุโมทนาจิตคุ้นชินคุ้นเคยกับ กิเลสโทษจึงมากมายเสียเหลือเกิน เหมือนเด็กๆลูกหลานเรานี่ถ้าปล่อยไปตามสังคมนี่ ไม่เรียนหนังสือไปเขาก็จะไปเล่นเพราะเขาสั่งสมสิ่งนั้นมา มีน้อยที่สุดที่จะดีขึ้นได้เอง ต้องคนที่สั่งสมบุญมาแล้วก็คือเคยฝึกจิตมาแล้วแต่โดยส่วนมากจะไหลไปทางต่ำจิตจะไหลไปทางต่ำหาทางขึ้นยากต้องเอามาฝึก ดังนั้นอย่าปล่อยจิต การทำบุญทำกุศลสวดมนต์ภาวนาสั่งสมสุตตะ ก็เพื่อเข้าไปสู่การควบคุมจิตการฝึกจิตบุคคลผู้มีความสำเร็จอย่างสูงสุดก็ด้วยการฝึกจิต พระอริยเจ้าแต่ละขั้น ถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ฝึกจิต ด้วยดีที่สุด ดังนั้นเจ้าทั้งหลายผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกา ผู้เป็นลูกผู้หวังความเจริญทำไมจะไม่ฝึกจิตเล่า จงตั้งใจเพียรฝึกจิตของตนเองให้ดีเจรไนจิตดวงนี้ให้ขาวสะอาดผ่องใส จึงมีโอวาทปาฏิโมกข์ไงการทำจิตให้ขาวรอบ ข้อที่สาม ประการแรกละบาปทั้งปวงประการที่สองทำกุศลถึงพร้อม เมื่อละบาปกุศลถึงพร้อมแล้วทำจิตให้ขาวรอบ ตอนนี้เราฟังทำเราปฏิบัติยังขาวไม่รอบยังเป็นจุดๆยังยังไม่บริบูรณ์เต็มที่ดังนั้น พ่อผู้ยิ่งใหญ่คือองค์พระศาสดาจึงกล่าวว่าจงทำจิตให้ขาวรอบสจิตตประโยชน์ปนังอนุโมทนา จุดหมายใหญ่ทำงานใหญ่ คือการได้ครองเมือง แต่ผู้ติดตามเสร็จหมดเลย เพราะไม่ได้ตั้งจุดหมายที่จะไปครองเมืองไงไปเป็นพระราชาคือ ไม่ได้หมายไว้ที่พระนิพพานก็เหมือนคนทำบุญนี่ทำไปเรื่อยๆก็จะโดนมัดโดนผูกดังนั้นเราทั้งหลายที่เข้าสู่พุทธศาสนา ต้องตั้งจุดหมายที่ยิ่งใหญ่ เหมือนเราเราสร้างวัดถ้าสร้างเพื่อว่าให้พี่น้องมาทำบุญ ในหมู่บ้าน ก็จะอยู่ตามสภาพ แต่ถ้าสร้างวัดหรือทำอะไรสักอย่างเพื่อคนทั้งโลกนี่ เขาจะเตรียมการที่เพอร์เฟกต์มากยิ่งใหญ่มากจิตเขาจะใหญ่มากจะเตรียมการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ใช่ไหม องค์พระศาสดา สร้างบารมีเพื่อเป็นพุทธเจ้าจะยิ่งใหญ่มาก ให้อภัยสร้างให้สั่งสม แต่ผู้ที่ไม่ได้มีจุดหมายเนี่ยก็จะสักแต่ว่าทำ มันจะต่างกันนะเหมือนสร้างบ้านใช่ไหม ถ้าเราปรารถนาจะทำให้ มั่นคงก็จะสร้างอยู่นานละเอียดละออแต่ถ้าอ้าวพอได้อยู่ทำกระต๊อบหญ้าแป๊บเดียวใช่ไหมก็พังทลาย ดังนั้นจุดมุ่งหมายก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถึงว่าจึง ต้องตั้งไว้มุ่งไว้หมายไว้ที่พระนิพพาน แล้วก็ตั้งใจเดินไปให้ตรง อย่า ไขว้เขวออกนอกทาง ถ้าจะออกนอกทาง ก็ย้อนไปดูจุดหมายของตัวเองว่าเราตั้งใจไว้ที่ไหน ปรารถนาเอาไว้ยังไง มันก็จะเดินตรงได้แต่ถ้าไม่ปรารถนาสักแต่ว่าเดินสักแต่ว่าทำสักแต่ว่าไป ก็จะมีความขี้เกียจเมื่อเจออุปสรรคหรือแวะพักที่อื่นก็จะโดน มารทั้งหลายหลอกล่อได้ก็เสียเวลาเนิ่นช้าไปอีก ก็จะหมุนมาต่อยอดบารมีตัวเอง ไม่รู้เมื่อไหร่ ดังนั้นพระโพธิสัตว์เดินผ่านป่าของนางยักษินีที่ว่าอมนุษยกันดารน่ะ ไม่สนใจสิ่งใดเลย มีจุดมุ่งหมายคือไปเป็นพระราชาในเมืองเมืองนั้น ทั้งๆที่เจอก่อนใครสิ่งยั่วยวนต่างๆและแม้แต่ที่จะได้ครองเมือง ค่ำคืนนั้นก็ไม่ได้นอน ค่ำคืนที่ยักษ์ไปกินคนในวัง ก็ต้องมีเครื่องป้องกันมีทรายเสกมีด้ายพระปริตรและทำสมาธิภาวนาตลอดคืน ไม่ให้พลาดไม่ให้เผลอสติท้ายมารเขาก็หมดกำลัง มารก็ไม่ได้มารังควานตลอด มารก็มีมามีไปมีเกิดมีดับ พอเขาจากไปอะไรก็ปรากฏขึ้นชัดก็ได้ครองเมืองเห็นไหมอดทนให้ถึงที่สุด จะถึงที่สุดแห่งธรรม อนุโมทนา ตั้งจุดหมายกันไหมล่ะรีบไปเรื่อยๆนี่ ตั้งไว้นะแล้วก็ตั้งใจทำบุญสั่งสมบารมีเราจะไม่ขี้เกียจ ใกล้ไกลไปนะถึง เหมือนธรรมยาตรานี่ มุ่งมั่นตั้งมั่นเราถึงทุกที่เราฝ่าฟันอะไรเยอะแยะใช่ไหม พระนิพพานก็เช่นเดียวกัน แต่เป็นการสั่งสมข้ามภพข้ามชาติ เราไปธรรมยาตรา แต่ละที่ข้ามวันข้ามเดือนข้ามปี ก็ถึงจุดหมายได้แต่พระนิพพานนับกันเป็น สาวกภูมิก็แสนชาติหนึ่งอสงไขยยิ่งกว่าแสนมหากัป ถ้า อัคระก็สองอสงไขยยิ่งกว่าแสนมหากัปแต่ถ้าเป็น พุทธภูมิก็สี่อสงไขยยิ่งกว่าแสนมหากัปดังนั้น เราทั้งหลายผู้ปรารถนาสาวกภูมิต้อง ไม่น้อยกว่าแสนชาติไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ชาติที่เท่าไหร่ หลักร้อยหรือหลักพันหรือหลักหมื่นก็ไม่ทราบใช่ไหม จึงต้องสั่งสมไงและอย่าพลาดอย่าประมาท ถ้าพลาดถ้าประมาทมันก็ drop เอาไว้นั่น เหมือนนักเรียนตกชั้นเรียนเนี่ยก่อนจะต่ออีกชาติหน้านี่ทีนี้แต่ถ้าเราไปเสวยกรรมในนรกล่ะเป็นหมื่นเป็นแสนชาติหลายกับหลายกันทีเดียวยาวนานกว่าจะได้มาต่ออีกมันเนิ่นช้าไง ทุกๆคนก็จะมีจุดหมายคือพระนิพพานแต่บุคคลที่ไปเสวยกรรมนะ เนิ่นช้าและก็ยาวนานมาก นั้นเราอย่าพลาดไปสู่อบายภูมิ จงเป็นมนุษยภูมิมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติแล้วก็ต่อยอดนิพพานสมบัติเลย เราได้แล้วมนุษย์สมบัติตอนนี้สวรรค์สมบัติก็ได้คือสวรรค์ดิบในใจเราเราได้แล้ว จงฝ่าด่านสองอย่างนี้นำมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินี้ต่อยอดตัวเองให้ถึงนิพพานสมบัติถึงองค์พระศาสดา ให้ได้ อนุโมทนา